สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้น็อตพามาที่จ๊อดแฟร์นะครับ ตลาดแห่งใหม่นะครับที่อยู่หลังเซ็นทรัลพระรามเก้านี่เองครับผม เป็นตลาดที่เพิ่งเปิดมาใหม่ๆเองเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับผม จะพามาดูบรรยากาศสีสันแล้วก็การจับจ่ายใช้สอยของนักท่องเที่ยวไทยและชาวต่างชาติเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากเปิดมาไม่นานนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผมวันนี้น็อตก็จะพามาเดินที่ตลาดจ๊อดแฟร์นะครับผมซึ่งก็จะไม่ได้เจาะลึกลงไปในแต่ละร้านนะครับ ก็จะเป็นการเดินแบบรวมๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปทุกซอยแล้วก็จะไม่ได้แบ่งว่าเป็นโซนอาหารหรือโซนของใช้หรือเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆนะครับ เพราะว่าตลาดจ๊อดแฟร์เขาจะแบ่งเป็นทั้งโซนอาหารโซนอาหารแล้วก็โซนของใช้โซนแฟชั่น ออกเป็นคนละส่วนแบบชัดเจนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นน็อตก็จะไม่ได้เดินแบบ เลือกเป็นโซนนะครับ แต่จะเดินเป็นซอยยาวๆ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพทั้งส่วนของโซนที่เป็นแฟชั่น โซนเสื้อผ้า โซนของใช้หรือ gift shop ต่างๆนะครับ แล้วก็โซนอาหารไปด้วยไปพร้อมๆกันนะครับ อาจจะสลับกันไปมาระหว่างโซนอาหารโซนของใช้นะครับ แล้วก็โซนที่ว่ามีโซนนั่งเล่น นั่งชิลสำหรับนั่งทานอาหารการพูดคุยกันระหว่างเพื่อนครอบครัวนะครับผมก็จะเป็นสลับกันไปอย่างนี้นะครับ เดินไปดูกันครับ จะสังเกตเห็นว่ามีร้านน้ำปั่นแล้วก็ร้านน้ำต่างๆอยู่มากมายหลายร้านเลยนะครับ แล้วก็จะมีร้านอาหารที่มีผู้คนคับคั่งนั่งทานข้าวแล้วก็พูดคุยกันไปด้วยนะครับ ผมก็มีความสุขดีครับบรรยากาศที่ครึกครื้นดีนะครับผมบางร้านก็อาจจะมีคนน้อยหน่อยแต่ว่าก็เป็นไปตามสภาพนะครับ ก็อาจจะมีเริ่มมีคนมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คาดว่าจะดีขึ้นต่อไปนะครับ สำหรับการเดินตลาดจ๊อดแฟร์นะครับผมก็อาจจะเลือกเดินทานหาอะไรทานก่อนให้อิ่มท้องก่อนก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปเดินหาของใช้ แฟชั่นของ gift shop หรือของฝากเล็กๆน้อยๆของตกแต่งบ้านอีกทีก็ได้ครับ อิ่มท้องก่อน แล้วค่อยไปเดินตลาดของฝากของแฟชั่นต่างๆ ต่อก็ได้ครับผม แล้วแต่ชอบนะ อย่างผมก็เดินได้ทุกซอยเลยครับ เดินยาวๆ ไม่ได้เจาะจงว่าจะไปตรงไหนอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเขาแบ่งเป็นโซนอย่างดีครับ เป็นตลาดที่สะอาดนะครับ เปิดใหม่ แต่ว่าสะอาดน่าเดินนะครับ แบ่งเป็นโซนครับผม โซนอาหาร แล้วก็โซนเสื้อผ้า โซนของใช้ gift shop ของเล่น หรือของฝากต่างๆนะครับผม แบ่งเป็นโซนกันอย่างดีเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาเดินตลาดจ๊อดแฟร์ที่หลังเซ็นทรัลพระรามเก้าก็ เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่น็อตอยากจะแนะนำเลยครับตอนนี้ ถ้าหาบรรยากาศชิลๆอยู่นะครับ ตอนเย็นๆก็จะเปิดประมาณ 11 โมงนะครับถึงเที่ยงคืนนะครับของทุกวันก็สามารถแวะเวียนไปใช้บริการแล้วก็ไปเดินชิลไปเดินคุย หรือไปพบปะเพื่อนฝูงได้ที่นั่นได้นะครับผม เพราะว่ามีบรรยากาศชิลๆแล้วก็บรรยากาศที่ดีๆ เตรียมไว้ให้ทุกคนได้สัมผัสนะครับ ร้านค้าต่างๆก็มากมายให้เดินเล่นเดินดู หิวแล้วก็ซื้อทานได้เลยนะครับผม ทานเสร็จก็ไปเดินซื้อของจับจ่ายต่อได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับใครที่ชอบของหวานนะครับขนมหวานหรือว่าพวกน้ำปั่นหวานๆนะครับ สามารถเดินซื้อเดินหาแล้วก็ มานั่งทานหรือนั่งดื่มกันได้นะครับตรงทางเดินแล้วก็ตรงบริเวณสองข้างทาง หรือบริเวณสองทางเข้าเลยนะครับก็จะมีม้านั่งหรือเก้าอี้นั่งให้สามารถมานั่งทานหรือนั่งคุยกันได้นะครับผมนั่งพักเหนื่อยอะไรเงี้ยครับ ครับบรรยากาศดีมากๆครับ อยู่ข้างๆกับยูนิลิเวอร์ครับแล้วก็อยู่หลังเซ็นทรัลพระรามเก้านี่เองครับไม่ไกลมากนะครับก็เดินทางมาก็น่าจะใช้รถไฟฟ้าออกสถานีพระรามเก้าประตู3น่าจะสะดวกที่สุดนะครับผม สำหรับใครที่มาเดินตลาดจ๊อดแฟร์นะครับผมคิดว่าคงอดใจไม่ไหวเหมือนกันแน่นอนเพราะว่าเต็มไปด้วยของกินนะครับของกินสีสันน่ากินมากครับผมแล้วก็สามารถใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่มาทานที่นี่ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับสามารถใช้ได้นะครับผมหลายๆร้านก็เข้าร่วมอยู่นะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหารองเท้าสวยๆเก๋ๆอยู่นะครับใส่เท่ๆไปออกกำลังกายหรือใส่เดินเที่ยวก็มีให้เลือกนะครับผม สำหรับใครที่จะมาเดินหาเสื้อผ้าหลากแบบหลายสไตล์ที่เหมาะกับตัวเองนะครับผมก็มีให้เลือกมากมายนะครับหลายร้านเลยนะครับก็ลองมา ดูมาเลือกดูนะครับว่า แบบไหนจะเหมาะกับตัวเองเพราะว่าราคาที่นี่ก็ค่อนข้างจะจับต้องได้นะครับผมไม่แพงมากลองมาสอบถามราคาดูนะครับว่าแต่ละร้านจะมีราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะสามารถต่อรองก็ได้ไหมก็ลองมาพูดคุยกับเจ้าของร้านดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นโซนอาหาร หรือว่าโซน gift shop โซนเสื้อผ้าแฟชั่นของตกแต่งต่างๆนะครับ ก็จะมีคนค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็บรรยากาศคึกคักมากเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีหลายๆ คนพาครอบครัวมาเดินเล่น แล้วก็เดินเที่ยวกันนะครับทำกิจกรรมร่วมกันนะครับผมทานข้าวแล้วก็พูดคุยกันไปด้วยนะครับทำให้บรรยากาศตลาดจ๊อดแฟร์ในวันนี้ค่อนข้างจะคึกคักนะครับ เดินเข้ามาโซนเสื้อผ้านะครับก็จะเป็นมีเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์ให้เลือกดูเลือกชมนะครับแล้วก็จับจ่ายใช้สอยเลือกที่เหมาะกับตัวเองนะครับผมมีหลายๆแบบให้เลือกนะครับผมดูแล้วสวยมากๆครับผมเสื้อผ้าที่นี่แล้วก็ มีหลายแบบให้เลือกด้วยนะครับ ครับผมเสื้อผ้าที่นี่ผมว่าราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับก็ลองมาสอบถามราคาจากเจ้าของร้านดูนะครับว่าจะสามารถต่อรองหรือว่าราคาพิเศษยังไงได้หรือไม่นะครับก็ลองมาดูนะครับผมมีหลายๆแบบให้เลือกเนาะ ครับผมก็จะเดินสลับกันไปมาระหว่างโซนอาหารกับโซนเสื้อผ้าหรือ gift shop นะครับผมเพราะว่ามันเป็นซอยยาวๆเนาะก็เลยเดินแบบทีเดียวเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นบรรยากาศทั้งส่วนโซนอาหารแล้วก็โซนเสื้อผ้าโซนแฟชั่น gift shop ต่างๆไปในตัวแล้วก็พร้อมๆกันนะครับสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้เนาะครับผม สำหรับใครที่จะมาเดินที่ตลาดจ๊อดแฟร์นะครับ เดินเสร็จเหนื่อยๆก็หาที่ทานอาหารก็ได้นะครับผมจะนั่งทานในร้านหรือว่าจะซื้อเดินแล้วก็เดินดูของไปด้วยทานไปด้วยก็ได้นะครับ เดินเสร็จเหนื่อยก็ไปนั่งที่โต๊ะหรือม้านั่งที่ข้างๆสองฝั่งทางเข้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมก็จะเป็นบรรยากาศที่ชิลๆแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดีครับพักผ่อนไปด้วยแล้วก็คุยกันไปด้วยครับผม พบปะเพื่อนฝูงไปด้วยนะครับผมเป็นบรรยากาศที่ ดีมากๆเลยนะครับสำหรับที่จ๊อดแฟร์ครับ สำหรับใครที่ชอบผลไม้นะครับก็มีร้านผลไม้ไว้จำหน่ายด้วยนะครับแล้วก็ ร้านน้ำปั่นต่างๆเพื่อดับกระหายในระหว่างการเดินทาง เดินดูของเดินดูอะไรแล้วก็กินไปด้วยแล้วก็ คอแห้งอยากจะดื่มน้ำก็มีร้านน้ำปั่นร้านน้ำต่างๆนะครับผมไว้ให้บริการมากมายหลายร้านเลยนะครับผม สิ่งหนึ่งที่ดีมากๆนะครับคือระบบจัดการขยะแล้วก็สิ่งของต่างๆหลังจากที่ทานแล้วนะครับเราก็สามารถทิ้งถังขยะที่มีอยู่ใกล้ๆตรงโต๊ะที่นั่งได้นะครับผม ครับผมเดินต่อกันเลยครับไปดูเสื้อผ้าไปดูสิ่งของต่างๆต่อนะครับมีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกซื้อเลยนะครับผม จะแบบชอบแบบไหนก็ เลือกซื้อเลือกหาไปได้เลยครับ ร้านค้าที่นี่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนะครับผมก็ลองสอบถามจากเจ้าของร้านดูนะครับว่าสามารถใช้คนละครึ่งได้ไหมหรือว่าเข้าร่วมโครงการหรือเปล่านะครับผมเพื่อที่จะได้ประหยัดและก็ถูกลงนะครับ ครับผมถือว่าเป็นที่ ยอดฮิตของพี่ไรเดอร์ณตอนนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเห็นหลายๆบริษัทที่ส่งอาหารนะครับก็มารับอาหารที่นี่หลายๆร้านนะครับผมก็สามารถเป็นที่สร้างรายได้ให้กับพี่ไรเดอร์ทั้งหลายด้วยนะครับผม ลืมบอกไปนะครับว่าตลาดจ๊อดแฟร์จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็คือตลาดนัดสวนรถไฟที่อยู่หลังเอสพลานาดรัชดานั่นเองครับผมแต่พอการระบาดของโควิด -19 ก็ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องย้ายแล้วก็ย้ายมาอยู่หลังเซ็นทรัลพระรามเก้าและเปลี่ยนชื่อเป็นตลาดจ๊อดแฟร์อย่างที่เห็นนี่แหละครับผม ก็เป็นตลาดที่สามารถเดินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงก็สามารถนำมาเดินได้นะครับก็เป็นภาพที่น่ารักเหมือนกันแล้วก็เป็นภาพที่ดูคึกคักแล้วก็ ครึกครื้นของผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มาเดินเล่นมาพูดคุยกับเพื่อนๆเลยนะครับที่ตลาดจ๊อดแฟร์นี้ก็ทำให้เป็นบรรยากาศที่ชิลๆแล้วก็มีความสนุกสนานเห็นรอยยิ้มของคนเริ่มกลับมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการปิดประเทศไปนะครับพอตอนนี้ก็เริ่มเดินตลาดได้แล้วแล้วก็เริ่มออกหาของกินได้แล้วนะครับผมก็ดีใจด้วยแล้วก็ หวังว่าสถานการณ์ต่างๆมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าให้มีเชื้อรอบใหม่เข้ามาอีกเลยนะครับผม ได้ยินเสียงเครื่องน้ำปั่นแล้วแบบยั่วใจมากเลย ผมเป็นคนที่ชอบกินน้ำปั่นมากเลยนะครับผมก็เลยพอได้ยินเสียงเครื่องน้ำปั่นหรือว่าเห็นร้านน้ำปั่นก็จะอดวิ่งเข้าไปไม่ได้นะครับผม โซนนี้ก็จะเป็นโซนรองเท้านะครับ แล้วก็เสื้อผ้า gift shop และของใช้ต่างๆนะครับ ก็ลองมาสอบถามราคาดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าจากที่สังเกตดูก็ราคาไม่แพงมากนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ มีของแถมด้วยมีแถมด้วยนะครับผมก็ลองมาสอบถามราคาจากเจ้าของร้านดูนะครับ ก็น่าจะเป็นทั้งมือสองมือหนึ่งก็มีอะไรเงี้ยครับผม แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะครับผมลองมาสอบถามดูครับ ครับผมตรงโซนนี้ก็มีเสื้อผ้าหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกซื้อนะครับผมมีทั้ง แบบเท่ๆแบบไหนแบบเก๋ๆที่เหมาะกับตัวเองลองเดินมานะครับผมตรงนี้ผมเดินมาถึงประตูทางเข้าที่อยู่ฝั่งยูนิลิเวอร์นะครับผม แต่ยังไงก็มีกระจายกันอยู่ทั่วไปนะครับทั้งตลาดจ๊อดแฟร์เลยนะครับว่ามีทั้งเสื้อผ้าหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกอยู่แล้วครับก็เดินดูให้ทั่วนะครับผมแต่ละร้านก็จะมีหลายแบบมีอย่างเงี้ย กรอบรูปสวยๆหรือว่าเสื้อผ้าหลากสไตล์หลากแบบแล้วก็ของใช้ gift shop ต่างๆเดินเสร็จนะครับจับจ่ายใช้สอยเสร็จเหนื่อยมากๆหิวละท้องเริ่มว่างแล้วก็เดินไปที่โซนอาหารต่อครับผมเพื่อที่จะไปทานอาหารกับครอบครัวกับเพื่อนๆนะครับผม จะสังเกตเห็นว่าหลายๆร้านก็อาจจะมีปิดบ้างนะครับแต่ว่าส่วนมากก็เปิดทำการนะครับเปิดขายนะครับเพราะฉะนั้นไม่ผิดหวังแน่นอนถ้ามาเดินที่ตลาดจ๊อดแฟร์นะครับเพราะมีร้านค้าหลายๆร้านนะครับแล้วก็ทั้งร้านอาหารแล้วก็ร้านของใช้ร้านเสื้อผ้าสิ่งของต่างๆมีให้เดินอยู่มากมายเลยนะครับผมก็ลองมาดูสักครั้งนะครับอาจจะเป็นสถานที่ใหม่ที่เราสามารถใช้เป็นสถานที่พบปะเพื่อนฝูงแล้วก็เดินชิลเดินหาของกินเดินซื้อของใช้เสื้อผ้าต่างๆนะครับผมสำหรับตลาดจ๊อดแฟร์หลังเซ็นทรัลพระรามเก้านี้ครับผมการเดินทางไปมาสะดวกที่รถไฟฟ้าออกทางประตู 3 นะครับผม หรือใครที่ขับรถส่วนตัวมานะครับผมก็มีสถานที่จอดรถให้เตรียมไว้ให้นะครับผมก็สามารถ ขับมาได้เลยครับสะดวกมากครับ ตลาดจ๊อดแฟร์นะครับผมเป็นตลาดที่น่ามาเดินอีกตลาดหนึ่งนะครับใครที่กำลัง มองหาตลาดหรือว่าที่เดินชิลสักที่หนึ่งนะครับที่พักผ่อนในวันหยุดวันสบายๆหรือว่าวันชิลๆของตัวเองนะครับก็อาจจะมาที่ตลาดจ๊อดแฟร์อยู่ไม่ไกลครับผมอยู่หลังเซ็นทรัลพระรามเก้านี่เองครับผมลองมาเดินเล่นมาเดินจับจ่ายใช้สอยดูสิ่งของต่างๆแล้วก็ซื้อหาของกินได้ตามใจชอบได้เลยนะครับผมเสื้อผ้าหลากแบบหลายสไตล์จะได้เจอที่นี่นะครับผมเพราะฉะนั้นราคาก็ไม่แพงมากจับต้องได้นะครับตลาดจ๊อดแฟร์จึงน่าเที่ยวแล้วก็น่าเดินอีกที่หนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับผมหลังเซ็นทรัลพระรามเก้าครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับไปดูกันว่าคลิปหน้าน็อตจะพาไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณมากนะครับผม